One, two, three, come on!
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับช่อง MingGG ที วี เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us กันนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Among Us เนี่ยรอบที่สองแล้ว และดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้อยู่กับผม MingGG นะครับ คนเดิมเช่นเคย วันนี้ไปลุยกันเลยครับผมอ่ามาดูกันซิว่าจะเป็นไหมเออโอเคครับ ผมก็ยังไม่เป็น ผมควรจะไม่ลงคลิปใช่ไหมเนี่ยอ่าเอาไงดีห้องไฟก่อนแล้วกัน อ่า ตรงนี้ก่อน โอเค วันนี้ก็ชิวๆไม่มีอะไรมากนะครับ เฮ้ย โอ้ยหมุนหมุนนี่แกเฮ้ยเดี๋ยวเขาตัดไฟเขาตัดไฟ ผมอยู่ใกล้เดี๋ยวเปิดให้ ไม่ต้องห่วง สีแดง สีเหลือง ผมมี คือมันมันไม่ชอบอะทุกคน มันหมุนนานอะอืม อันนี้แล้วกัน โอ๊ย เอาละ สีดำโดนครับ ไปแล้วหนึ่ง ดูสิว่าเขาพูดว่าอะไร สีฟ้าเป็นคน report เจอที่ navigation สีเหลืองบอกว่าที่ไหน ก็เขาพูดไปแล้วไง สีฟ้า โอ้ย เวลาโหวตน้อยอีก อ่า skip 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 สีขาวชื่อแบ็ค โอ้ย ตั้งเวลาไว้กี่วิเนี่ยห้องนี้ น้อยเกินไปใหญ่แล้ว มันน้อยมาก ไม่ทันได้พูดเลยอ่ะ เอ้ย คิวเดียวจบเลยนะ คิวเดียวจบเลยนะ หนีแหละ น่าเล่นห้องนี้เลย โดนคิวแน่เลย นั่นไง
Yeah!
สีเหลืองกับสีขาวครับ ไม่น่าเข้าเลยห้องนี้ อ่ะ มาดูกันอีกสักรอบหนึ่ง อ้าว ผมได้เป็นครับ มา ทุกคนจะได้เห็นแล้วนะครับ ว่าผมเล่น impostor เป็นยังไง อย่างแรก เนียนทำ common task ตัดไฟ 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 ไฟไปแล้ว เรียบร้อยโอเคมีคนเปิดแล้ว ปิดประตูดีกว่า ปิดประตู ปิดประตู
Yeah!
ไปอีกหนึ่ง What เร็วจังคิวไปสองคิวเองนะ เพื่อนน่าจะช่วยคิวแน่เลย เพื่อนในแฮกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน มา เอ้าได้เป็นอีกแล้ว สุดยอด โอ้โห fake task สแกน โอ้โห fake task อาวุธ จะให้ fake ยังไงครับเนี่ย โอเค ไม่รีบ เอ เอฟ เค กันเหรอ เอ เอฟ เค กันปิด reactor ดีกว่า เอ เอฟ เค อย่างนี้จะไปทำไหม ไม่มีใครไปทำ โอเค หลุดเกมไปคนหนึ่งงั้นคิวเลย ไม่สนชีวิตนี้แหละ เดินเร็วด้วยนะครับ มีใครมาทำไหม มุดท่อเล่นดีกว่า อ๋อ เพื่อนมาทำด้วยกันนะครับ คิวไปแล้วอีกคนนึงเรียบร้อย ชนะ วันนี้เป็นไรเนี่ย โอเค ตานี้เป็น crewmate บ้างนะครับ โอ้โห มุมมองแคบ แต่เดินเร็วเหมือนเดิมนะ เพราะว่าห้องเดิม มีสแกนด้วยอะ มุมมองแคบด้วย เอาแค่สวยละเขาตัดไฟ โอ้โห แล้วเหลือ เห็นแค่เท้า จะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ สีชมพูไม่ยอมเปิดไฟ ผมเป็นน่องแน่เลย เฮ้ย เขียวเขียว อย่านะ ทำทักใช่ไหม โอเค ทำทักก็โอเค สีเขียวน่าไว้ใจนะ คิดว่า เอ๊ะ กล้องดับ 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 มีคนยืนดูกล้องอยู่แต่กล้องดับไป Security จริงๆด้วย ผมบอกว่า self report หรือเปล่านะครับ สีเขียวบอกว่าให้เชื่อนะครับ ผมถามไปว่า นี่ไหมนะ Are you sure ไหม สีเขียวบอกว่า ถ้าไม่ใช่สีชมพูเนี่ยให้โหวตเขานะครับ โอเค น่าเชื่อ งั้นผม อะไรของสีน้ำเงินเนี่ย มันน่าโล่งอกไหมเนี่ย แต่สีเขียวก็ไม่เปิดไฟกับผมนะ ทำทักด้วยเป็นจุดที่น่าคิวมากเลย แต่ว่าเขาไม่คิวนะฮะ กว่าจะไม่ใช่ ทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นสีชมพูที่ Emergency อ่ะ โอเคครับ สีชมพูออกเกมนะครับ ก็ใช่ด้วยเนาะ โอเคนะครับ ตานี้ก็ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมเนาะ อืม มีในห้องไฟ เออน้ำตาลกด เกิดอะไรขึ้น ยังไม่มีใครตายนะ เขางงกันนะครับ สีม่วงก็งงอีกคนนึงนะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ สีน้ำตาลขี้เหร่ อ๋อ สีน้ำตาลถามว่าตัวเองขี้เหร่หรือเปล่า อะไรของเขาเนี่ย เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นเหตุตั้งแต่รอบที่แล้วนะผมคิดว่า เอ่อ ผมโหวตสีน้ำตาลแล้วกัน งงละ เอ้า ออกอีก คืออะไรเนี่ย อ่ะผมโหวตมั่วแล้วอ่ะสีชมพูก็ได้อ่ะ อ๋อ สีแดงบอกรูทพิงค์ ผมโหวตทุกคนเขาสกิปกันหมด งงคืออะไรของสีน้ำตาลอ่ะ แค้นกันมารอบที่แล้วเหรอ ไม่รู้ อย่าไปสนใจเขาเลย เราทำทาสอยู่เออ สีแดง น่าสงสัย โอ้เขาตัดไฟครับทุกคน โอ้โห ทำไมผมตายทุกรอบเลยเนี่ย โอเคครับ ต้องใช้สโลแกนเดิมครับ ชีวิตผมเกิดมาตาย เพื่อทำทาสนะครับ โอเคนะครับ ก็ปิดคลิปตรงนี้แหละ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Among Us ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเราจะได้มาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย